สวัสดีครับผมบิ๊ก pongrapee พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องความลับของเงินเรื่องหนึ่งที่มาจากทอง เรื่องนี้ส่วนใหญ่จะรู้กันในแวดวงวิชาการ นักเศรษฐศาสตร์ หรือกลุ่มคนที่ทำงานเกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นศัพท์แสงแปลกประหลาดที่ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอกำลังใจจากผู้ฟังทุกท่านเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อปันความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนคนอื่นด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาละเรื่องที่ว่านี้ก็คือเรื่อง seignoirage เพื่อให้เราเข้าใจแบบดำดิ่งสักนิดหนึ่ง ผมจะปูพื้นฐานตั้งแต่การออกเสียงของคำนี้เลย เพราะว่ามันออกเสียงยากและก็ตัวสะกดกับการออกเสียงก็ไม่ค่อยตรงกันนัก รากศัพท์เป็นคำเก่าของภาษาฝรั่งเศส มันเลยเขียนออกมาในหน้าตาคล้ายๆภาษาฝรั่งเศส และถ้าเกิดสืบลึกไปกว่านั้น ก็จะพบว่ารากศัพท์คำนี้ก็มาจากภาษาละติน วิธีการออกเสียงถ้าใครรู้จักตัวกำกับการออกเสียงที่เรียกว่า phonetic ก็จะรู้ว่าคำนี้มี 3 พยางค์ ให้ลองเปิด dictionary แบบอังกฤษอังกฤษดูนะครับ อย่างผมใช้ของ Cambridge ก็จะมีรายละเอียดของ phonetic ที่ครบเข้าใจได้ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะลองไล่เสียงให้ดู ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ในการใช้ dictionary และก็ทำความเข้าใจในการอ่านออกเสียง phonetic เพื่อวันข้างหน้าต้องเจอคำออกเสียงแปลกๆอีกนะครับ ตัวกำกับการออกเสียงอย่าง phonetic format จะอยู่ในเครื่องหมายเปิดด้วย slash และก็ปิดด้วย slash ส่วนสัญลักษณ์ฝนทองที่เป็นขีดเดียวหมายถึงพยางค์ที่ลงน้ำหนักเสียง อย่างคำนี้นะครับ น้ำหนักเสียงอยู่ที่พยางค์แรก และมี 3 หน่วยเสียงด้วยกัน ก็คือเสียงเซอีเนออกเสียงว่าซิน มาดูพยางค์ที่ 2 ตัว J นี้ไม่ใช่เสียง J นะครับ แต่เป็นเสียงเยอะแบบคำว่า yes ส่วนตัวนี้เรียกว่าชวา เป็นตัวแทนของการออกเสียงเอดังนั้น 2 หน่วยเสียงรวมกันเยอะเอก็กลายเป็นเยอะ และพยางค์สุดท้ายมีหน่วยเสียง r เสียง e และ 2 ตัวนี้เป็นเสียงเดียวนะครับ มันเป็นตัวแทนเสียงเจแบบเสียง J เมื่อเอาเสียงมารวมกันทั้งหมดก็กลายเป็นคำว่า lish จากนั้นก็รวมหน่วยเสียงทั้งหมดเข้าด้วยกัน ก็จะได้คำว่า seignoirage
Seigniorage.
เป็นอย่างไรบ้างครับ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียง เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าตัวเขียนกับการออกเสียงเป็นคนละเรื่องกัน เราไม่ใช่ native นะครับ ดังนั้นไม่คุ้นกับคำไหน อย่าพยายามไปออกเสียงตามตัวสะกดที่เห็นนะ มันจะเพี้ยนเอาได้ เอาละเรื่องการออกเสียงประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายกันบ้าง คำนี้นะครับ หมายถึงกำไรที่รัฐบาลพิมพ์เงินของตัวเองออกมา และนี่คือความหมายใน Dictionary เลยนะครับ เอาละเรามาถอดรหัสกันต่อ ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นความลับของเงินที่มาจากทอง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อประมาณสัก 2,600 ปีที่แล้ว มีชาวพื้นเมืองที่เรียกว่าชาวลิเดียน เขาได้นำทองคำและแร่เงินมาทำเป็นเหรียญแบบเป็นก้อนๆนะครับ เพื่อใช้เป็นตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าในเมือง สิ่งที่น่าสนใจก็คือทองคำซึ่งเป็นโลหะเพียงไม่กี่อย่างนะ ที่คนทั้งโลกทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ยอมรับว่ามันเป็นของมีค่าอย่างไม่มีใครคัดค้าน ด้วยคุณสมบัติของความหายาก ความสวยงาม ความคงทน ความสามารถในการหล่อขึ้นรูป สามารถแบ่งแยกส่วนได้ตามต้องการ ซึ่งนับว่ามีคุณสมบัติเพียบพร้อมในการเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยน ด้วยเหตุผลเหล่านี้นะครับ มันก็เลยเกิดโรงผลิตเหรียญขึ้นมา ที่เราเรียกกันว่าโรงกษาปณ์ ส่วนภาษาอังกฤษใช้คำว่ามิน และแต่โรงผลิตเหรียญก็ผลิตเหรียญออกมาคล้ายกับการทำสินค้า จากนั้นก็ใส่สัญลักษณ์ต่างๆลงไป เรียกได้ว่ามันเป็นแบรนด์ของคนผลิตก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐเพียงอย่างเดียว คนอื่นก็สามารถผลิตขึ้นมาได้สำหรับมูลค่าของเหรียญก็คือตัวมูลค่าของทองนั่นเอง ดังนั้นเงินในยุคนั้นมันก็คือทองนั่นเอง ต่อมาอีกนานเลยนะครับ ในยุคของกรีก เมืองเอเธนก็มีการผลิตเหรียญทองคำและแร่เงินเป็นจำนวนมาก เหมือนกับเป็นศูนย์กลางของความเจริญ เศรษฐกิจก็เติบโต แต่ในยุคโบราณเนี่ยสงครามเกิดบ่อย โดยเฉพาะช่วงหนึ่งของสงครามเพโลพอนเนเซีย มันมีการปิดกั้นเส้นทางเหมืองแร่เงิน ซึ่งอยู่ในสปาร์ตา คุ้นชื่อไหมครับ แล้วก็เส้นทางของเหมืองขุดทอง ทำให้การขนส่งแร่ก็ทำไม่ได้ ทีนี้เราทำไงครับ เงินก็ต้องผลิต แร่ก็ไม่มี สงครามก็นาน มันก็เลยมีไอเดียหนึ่งผุดขึ้นมาจากใครก็ไม่รู้ ทำให้เจ้าเมืองเอเธน สั่งให้มีการผลิตเหรียญ โดยแทนที่จะเป็นทองเพียงอย่างเดียว หรือเป็นแร่เงินเพียงอย่างเดียว ก็เอาแร่อะไรก็ได้ใส่เข้าไปด้วย แต่ยังให้ตรามูลค่าของเหรียญเท่าเดิมเอาไว้ แล้วลองดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าประชาชนรับรู้เรื่องราว ก็โอเคนะ ไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจได้ เห็นอะไรไหมครับ ลองคิดดูสักนิดหนึ่ง จุดนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่รัฐเรียนรู้แล้วว่าเงินจริงๆแล้วไม่ใช่เนื้อแท้ของโลหะมีค่า แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นที่รัฐกำหนด อำนาจที่รัฐมีที่ทำให้ทุกคนยอมรับสภาพของตัวกลางแทนเงิน จากการเรียนรู้นี้เองก็นำมาสู่ความคิดในการทำกำไรนิ่มๆออกแรงน้อยลงทุนต่ำ โดยอันดับแรกนะครับคือการประกาศผูกขาดการผลิตเหรียญก่อนเลยว่า โรงกษาปณ์จะต้องเป็นของรัฐเท่านั้น และ 2 หาวิธีทำให้ต้นทุนการผลิตเหรียญให้ต่ำที่สุดให้น้อยกว่ามูลค่าที่กำหนดในเหรียญ จากนั้นก็ผลักดันเหรียญออกไปสู่ตลาดเหมือนกับขายสินค้า และไอ้กำไรที่เกิดขึ้นเป็นรายได้ของรัฐด้วยวิธีนี้ เขาเลยเรียกว่า seignoirage นั่นเอง และตั้งแต่นั้นมานะครับรัฐต่างๆในโลกนี้ก็เรียนรู้วิธีนี้เช่นเดียวกัน จากการผูกขาดการผลิตเพียงอย่างเดียว ด้วยข้ออ้างเรื่องความมั่นคง ด้วยข้ออ้างเรื่องการบริหารจัดการและใช้พลังอำนาจทางการทหารเข้าควบคุม สร้างความมั่งคั่งให้กับรัฐบาลด้วยการผลิตเงินออกมา แล้วให้ประชาชนเอาแรงงานมาแลกเอาสินค้ามาแลกซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับที่คิดภาษีกับประชาชนหรือเอาผลผลิตความมั่งคั่งของประชาชนมาอยู่ที่ตัวเอง และนี่คือที่ไปที่มาของคำว่า seignoirage มาถึงตรงนี้เมื่อเราเข้าใจกรอบนี้แล้วลองเอาสิ่งนี้นะครับมาทำความเข้าใจรัฐในปัจจุบันบ้าง ลองมองไปที่เงินดอลลาร์ดูที่เรารับรู้ว่ามันมีคุณสมบัติของการเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยน มันเป็นเงิน แต่ในระดับประเทศแล้ว เงินทุกสกุลก็คือสินค้าประเภทหนึ่งถ้าจะบอกว่าสินค้าที่ขายดีมีมูลค่ามากที่สุดของเหล่าประเทศตะวันออกกลางคือน้ำมัน แล้วอะไรที่เป็นสินค้าขายดีที่สุดของสหรัฐอเมริกา คำตอบก็คือเงินดอลลาร์ครับ ตะวันออกกลางมีน้ำมันอยู่ใต้ดิน ต้นทุนก็คือการขุด ส่วนอเมริกาต้นทุนทางตรงก็คือ ค่าพิมพ์กระดาษ ค่าหมึก ค่าขนส่ง ส่วนต้นทุนทางอ้อมก็คือค่าการตลาดที่ทำให้ทุกประเทศต้องการเงินดอลลาร์ ทุกวันนี้อเมริกาส่งออกเงินดอลลาร์ไปขายทั่วโลกอย่างมากมายมหาศาล ผูกขาดการผลิตโดยเฟดซึ่งก็คือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา เฟดพิมพ์เงินขึ้นมาเฉยๆที่เรียกชื่อเพราะๆว่า QE แล้วรัฐบาลก็เอาเงินมาใช้โดยการเอาพันธบัตรไปแลกจากนั้นก็เอาเงินไปทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจ 108,900 รวมถึงส่งออกไปขายในต่างประเทศด้วย ส่วนประชาชนก็โดนบังคับให้ใช้เงินที่รัฐกำหนดเท่านั้น ทำงานหนักแค่ไหนก็ต้องเอามูลค่าของหยาดเหงื่อแรงงานที่ทำมาบรรจุไว้ในภาชนะที่เรียกว่าเงินของรัฐ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า fiat currency ความซวยของประชาชนก็คือไอ้ภาชนะที่ว่านี้มันมีรูรั่วอยู่ที่เรียกว่าเงินเฟ้อ ประชาชนที่ทำงานหนักแล้วเอางานของตัวเองมาใส่ในภาชนะนี้ วันเวลาผ่านไป หันมาดูอีกทีหยาดเหงื่อแรงงานที่เก็บไว้ก็หายไปเยอะเลย จากรูรั่วที่เกิดขึ้น คือเรื่องราวเหล่านี้นะครับในหลายร้อยปีที่ผ่านมาก็มีประชาชนกลุ่มน้อยที่รู้เรื่องมากกว่าคนอื่น ก็จะเก็บความมั่งคั่งของตัวเองในภาชนะที่คิดว่ามันสามารถเก็บมูลค่าอยู่ ไม่มีรูรั่ว หรือถ้ามีก็รั่วน้อยมาก ซึ่งอาจจะเป็นทอง อาจจะเป็นที่ดิน อาจจะเป็นหุ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คนส่วนใหญ่ที่เป็นรากหญ้าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรมากนัก ก็เชื่อรัฐบาลเก็บหยาดเหงื่อแรงงานอยู่ในรูปแบบของเงินเฟียตเกือบทั้งหมด ถึงตรงนี้ทุกคนเห็นภาพและการเชื่อมโยงไหมครับ ระหว่างสิ่งที่รัฐทำที่เราเรียกว่า seigniorage เรื่องของเงินเฟ้อ และภาชนะในการเก็บความมั่งคั่งของประชาชน ผมอยากให้ค่อยๆปฏิปต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นภาพใหญ่นะครับ ทีนี้ขอวกกลับมาที่เรื่อง crypto สักนิดหนึ่ง ถ้าใครมีโอกาสไปอ่าน White Paper ของ Terra Chain ก็จะรู้ว่ามันมีคำว่า seigniorage อยู่ในนั้นด้วย ซึ่ง Terra Chain เอาคำนี้มาอธิบายกลไกการสร้างเหรียญ Stablecoin อย่าง UST และ Luna โดยการมิ้นเหรียญขึ้นมาเฉยๆ และต้นทุนการผลิตก็ไม่มี White Paper เขาบอกไว้อย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วต้นทุนทางอ้อมก็คือต้นทุนในการสร้างระบบขึ้นมา จากนั้นก็ใช้กลไก Demand Supply ในการทำ Arbitrage ตรึงมูลค่าของ Stablecoin เอาไว้ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้จะซับซ้อนสักนิดหนึ่ง เอาไว้มีจังหวะนะครับ ผมจะตัดเรื่องนี้มาเล่าแยกอีกครั้งหนึ่ง แต่ในคลิปนี้ผมอยากให้เข้าใจในเรื่องของ seigniorage ก่อน โอเค เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ผมอยากจะฝากผู้ฟังให้ไปคิดกันต่อนะครับ จริงๆแล้วเรื่องราวเด็ดๆเกี่ยวกับเงินยังมีอีกเยอะ เอาไว้ผมจะค่อยๆทยอยตัดออกมาเล่าปฏิปต่อเพื่อให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ท้ายสุดนี้ใครอยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยน เรียนรู้โลก crypto ไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ